เมื่อความรักโทรหา แต่คุณไม่รู้จะตอบอย่างไร ให้พวกเขาช่วยคุณตอบกับกลุ่มศิลปิน Calling Love 2 ด้วย 10 บทเพลงเพราะๆซึ้งๆ
สวัสดีครับพวกเราวัชรวดีนะครับ ผมปั๊มนะครับนักร้องและก็เป็นคนแต่งเพลงนะครับ
ผมมิ้วมือกีตาร์ครับ จุ๊บตีกลองครับ
สำหรับการร่วมงานกับ Calling Love 2 นะครับก็ต้องบอกว่าถือเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับก็จริงๆวันนั้นพี่ถาทางเจ้าของค่ายนะครับก็เผอิญเรียกเราเข้าไปคุยแล้วก็คุยกันได้ประมาณไม่ถึง5นาทีครับเราก็ตกเป็นของเขาทันทีนะครับพอคุยกันแป๊บเดียวเราก็กลับไปทำงานเลย สักพักก็ได้เพลงออกมา
อยากให้เพลงของฉันมันทำให้เธอสบายใจ
สำหรับประสบการณ์เกี่ยวกับความรักกับโทรศัพท์นี่ต้องบอกว่าพวกผมนี่ผ่านยุคเพจเจอร์มา มันอึดอัดมันไม่เหมือนโทรศัพท์ทุกวันนี้เวลาเราง้อแฟนหรือเราจะจีบกันอะไรเงี้ยเราก็ใช้เครื่องมือนี้แหละเวลาเราผิดหวังเราเหงา เราท้อแท้เนี่ย โทรศัพท์เนี่ยมันก็ช่วยเป็นเพื่อนเราได้นะครับเวลาเราคิดถึงใครสักคนเราก็ message ไปอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ ลองโทรไปหาเขาปุ๊บแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเพลง
โทรหาเลย รอสาย
ที่อาจจะเป็นเพลงผมก็ได้
ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
พอดีมีเพื่อนที่แสนดีที่สุดอีกคนหนึ่ง พอดีอยากพามาแนะนำให้คุณได้คิดถึง ว่าเพื่อนคนนี้มีชื่อและนิยามแบบซึ้งซึ้ง